สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นกระบะดั้มบ้างครับคันนี้ วันนี้กระบะดั้มสตาด้านะครับ ก็ต่อเกือบจะเรียบร้อยแล้วครับเหลือนิดเดียวครับ สำหรับคันนี้นะครับ นิดเดียวเท่านั้น ตัวนี้เป็นเหล็ก หน้า3นะครับเท่า6ล้อเลยครับ ตัวนี้ ฝาท้ายใช้หน้า3เท่า6ล้อนะครับ เหลือทำปากนกแก้วนะครับคันนี้ อย่างอื่นก็เหลือกับเจาะใส่อันนี้ครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับที่เหลือก็ เรียบร้อยครับ ใส่ไปแล้วครับ นี่ครับ กับใส่บังโคลนด้วยนะครับ ใกล้แล้วครับคันนี้ เหลือทำสีนะครับ สำหรับสตาร์ด้าครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับข้างล่างจะเป็นเหล็กรางหน้า3นะครับ ของเราใช้หน้า3นะครับหน้า3หน้า3ตัวนี้ก็เป็นหน้า4นะครับตัวล่างหน้า4บนหน้า3ตัวแผงตรงติดกระดานนั้นก็เป็นหน้า4ครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็แสนกว่าบาทครับคันนี้แสนกลางๆครับ สนใจจับจองกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สนใจก็090นะครับ259นะครับ0646นะครับก็คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ